สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เน็ตมันหลุดไปนะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่กันเลยละกันนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็สวัสดีทุกๆคน ตุ๋ม ทิพรัตน์นะคะ ก็วันนี้เนี่ยคืออยากจะมาพูดคุยให้ฟังเกี่ยวเรื่องของ สิ่งที่ เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพที่สอง นะคะ อาชีพที่สองที่คนที่ทำงานประจำอย่ามองข้ามนะคะ ทำไมตุ๋มถึงพูดเช่นนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำงานประจำมาก่อนนะคะ ตัวเองเนี่ยคือเคยทำงานประจำมาก่อน และมองว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยคือเป็นสิ่งที่มั่นคงมาก เป็นสิ่งที่ ไม่เปลี่ยนแน่นอน เป็นสิ่งที่มันยั่งยืน เป็นสิ่งที่ ไม่คิดว่าจะมีอะไรมากระทบกับเราได้ เพราะว่าเราอยู่ในบริษัทที่ใหญ่มากๆนะคะ อยู่ในบริษัทที่ใหญ่มากๆ ตุ๋มก็เลย นะคะ ตุ๋มก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากๆว่าไม่มีสิ่งใดมากระทบเราแน่นอน หลังจากนั้นหลายคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์นะคะ หลายคนอาจจะเจอเหตุการณ์ของเอาเหตุการณ์เริ่มแรกก่อนเลย เหตุการณ์ของต้มยำกุ้งนะคะ เหตุการณ์ของต้มยำกุ้งปี 40 อยู่ๆเพื่อนที่สนิทที่สุดของตุ๋มอะ อ้าว ทำไมอีกวันเธอไม่มาทำงานแล้วล่ะ ใช่ เขาโดนออกจากงานอย่างกระทันหัน นะคะ โดยที่เรา ไม่คิดว่าจะเกิดกับคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา เพราะเรากินข้าวกันอยู่ทุกวันนะคะ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันก็มาเรื่อยๆ เพราะแต่คือเราก็ยังมั่นใจในตัวเองว่าเราเนี่ยไม่มีผลกระทบใดๆแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวตนเองเนี่ยก็ได้มีการมาได้ทำงานปกติของตัวเอง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย สวัสดีค่ะน้องยุสวัสดีจ้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ คือในเรื่องของความมั่นคง ความที่เราใจเราอะมันไม่มั่นคงเองนะคะ เคยมีเพื่อนถามว่าเอ้ยจะอยู่ที่นี่ยาวหรือเปล่า ก็โอเคก็อยู่ยาว เพราะว่าเราไม่ได้มีแพลนหรือไม่ได้มีความคิดใดๆที่อยากจะออกไปที่ไหนนะคะ แต่ปรากฏว่ามันก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกมันไม่โอเคนะคะ หลังจากนั้นคือตุ๋มก็ได้มีการ มาลองทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ได้มาลองทำอะไรหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยคือเรายังไม่ได้มีความคิดตรงนั้น เพราะเรามีความคิดว่าการทำอะไรบางอย่างบนโลกออนไลน์เนี่ยมันไกลตัวเรามากนะคะ ยิ่งตอนที่ตุ๋มมาเริ่มทำธุรกิจกันกับที่ทำงานใหม่อะนะคะ ที่กับที่เนี่ยที่ปัจจุบันนี้นะคะยิ่งในเรื่องของการทำออนไลน์เหรอมันไกลตัวมากจริงๆ ถามว่าไกลตัวมากไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าเราเนี่ยเรายังสนุกกับโลกออฟไลน์เราอยู่มากเรายังสนุกกับโลกออฟไลน์มากเราไม่เคยคิดว่าเอ๊ะการที่เราจะทำออนไลน์โอ๊ยเดี๋ยวมันก็หายบูมละเดี๋ยวมันก็ ไม่น่าสนใจจะทำเพราะเรามีความรู้สึกมันยุ่งยากมากยุ่งยากหลายเรื่องมากๆเลยอันนี้คือเป็นความคิดในส่วนตัวของตัวเองนะคะเมื่อประมาณหลายปีก่อนซึ่งบริษัทก็พยายามผลักดันนะว่าเอ้ยเนี่ยบนโลกออนไลน์มันก็น่าสนใจนะเขาคือเราก็ยังคิดว่า ก็ยังเฉยๆอยู่นะก็ยังไม่ได้น่าสนใจอะไรมากมายหลังจากนั้น เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต นะคะตุ๋มกำลังจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยคือ ถ้าเรามองหาอะไรบางอย่างที่เป็น second ให้กับเราที่เป็นระบบสำรองให้กับชีวิตเรานะคะเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันมั่นคงมากๆเราจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมีอะไรที่จะต่อรองกับอะไรบางอย่างได้ ตุ๋มฝากข้อคิดเรื่องนี้เอาไว้นะว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมั่นคงมากและเรามีอะไรที่เราเนี่ย สามารถต่อรองกับอะไรบางอย่างได้ นะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยตุ๋มก็เริ่ม พอเกิดเหตุการณ์ซึ่งในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้และคือตุ๋มก็เชื่อว่าหลายคนก็เกิดเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันบางคนนะคะก็กระทบหนักมาก บางคนถึงแม้กระทบแต่ก็พยายามปรับตัวนะคะบางคนกระทบก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่บางคนนะคะ มุ่งไปข้างหน้าคือเชนการทำงานของตัวเองไปเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนการทำงานของตัวเองใหม่หมดเลยเช่นเดียวกันตุ่มนี่คือเป็นหนึ่งคนนะคะเป็นหนึ่งคนที่ จริงแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยคือเขาได้มีการสำรองอะไรไว้ให้หมดแล้วแหละแต่เราก็ยังมีความสนุกกับโลกออฟไลน์มากๆยังมีความสนุกในเรื่องของการที่ต้องไปติดต่อกับคนบนโลกออนไลน์เรามีความรู้สึกว่ามันต้องถึงตัวกันน่ะ มันต้องถึงตัวกันและเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องถึงตัวกันอย่างนี้นั่นแหละแต่ เชื่อไหมในช่วง 2-3 เดือนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงพิสูจน์เลย ว่า จริงแล้วว่า บนโลกออนไลน์นะ ตุ๋มมองว่ามันเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง เป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่มันสนุกมากๆที่มันสนุกแล้วมันเป็นโลกใหม่ มันเป็นโลกใหม่ที่มันสนุก จะเป็นโลกใหม่ที่มันสนุกแล้วก็เป็นโลกที่น่าค้นหา น่าติดตาม นะคะมันเปรียบเสมือนว่าเราสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมา จริงๆนะอันนี้คือความรู้สึกของตุ่มในช่วง 2-3 เดือนนี้เองนะคะมันเหมือนกับว่าเราเริ่มมีการจินตนาการโลกใหม่ของเราเนี่ยขึ้นมาใหม่แล้ว สิ่งที่ตุ่มได้นี่คืออะไรบ้างมันเปลี่ยนหมดเลยนะจากที่ตุ่มแน่ออกมาไลฟ์สดอย่างเงี้ยไม่มีทางไม่กล้าไม่เอาร้อยทั้งร้อยก็ไม่เอา ขอฟังขอเป็นผู้ฟังที่ดี ขอเป็นผู้ฟังที่ดีใครมีมาไลฟ์เราไปฟังฟังฟังจากประเด็นออกมาพูดออกมาเขียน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 จับประเด็นออกมาโอ้โห เยอะมากๆสมุดเนี่ยเป็นเล่มๆเลยนะ ตุ่มเอาออกมาจดมาเขียนเนี่ยเป็นเล่มๆเลย แต่ไม่มีทางที่จะออกมาไลฟ์สดให้ผู้คนเห็นอย่างนี้ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองคิดว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้หรอก เราทำไม่เป็น อ้างแต่อย่างเนี้ยอ้างแต่อย่างนี้นะคะ เราไม่เหมาะกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรอกนะคะหลังจากนั้น <laughs> หวัดดีจ้าแตน เน็ตมันหลุดยาวเลยคุณเพื่อนนะคะเน็ตมันหลุดนะคะโอเคมาคุยกันใหม่มาคุยกันใหม่นะคะพอหลังจากนั้นพอ จนถึงณตอนนี้ในช่วงแค่ 2-3 เดือนเองนะ ในช่วงแค่ 2-3 เดือนเองอะ ตุ๋มสามารถออกมาไลฟ์สด ออกมาถ่ายทอดความรู้ นะคะออกมาถ่ายทอดความรู้ให้กันกับหลายๆคน อาจจะได้อะไรไปบ้าง ที่ในสิ่งที่ตุ๋มออกมาไลฟ์นะคะได้สามารถตัดต่อคลิปเป็น ตัดต่อคลิปเป็นแล้วนะคะ สามารถทำ TikTok ได้ออกมาเล่น TikTok ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะยังไม่ค่อยเก่งมากนะกำลังฝึกที่จะ ทำบน TikTok และอีกอย่างหนึ่งตุ๋มบอกให้นะถ้าเกิดใครสามารถทำ TikTok เป็นนะตอนเนี้ยตลาดกำลังสดมากๆตลาดยังใหม่มากๆลองขึ้นไปอยู่บน TikTok ไปเล่นบน TikTok เลยนี่ขอเชียร์นะคะขอเชียร์เลยว่าให้ไปทำตลาดบน TikTok ได้เลยYouTube ไม่รู้จักทำไม่เป็นทำเป็นแล้วค่ะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเรียบร้อยนะคะโอเคอันนี้คือสิ่งที่มันเปลี่ยนตัวเองอย่างกระทันหันมากๆอย่างรวดเร็วมากๆแต่ เราพร้อมที่จะเปลี่ยนเพราะหลังจากนี้ไปนะคะหลายคนอาจจะได้มีการมาเจอตรงเนี้ยบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น อาจจะบ่อยเกือบทุกวันเลยด้วยนะคะเพราะตุ่มจะมีการ มาแบ่งปันในสิ่งที่เราได้เคยสะสมประสบการณ์มาหลายปีมากๆที่ทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนมาได้จนถึงณเวลานี้ นะคะ อ้าวแล้วพี่จะขายอะไรดีอ่ะ หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยเรื่องนี้นะคะเอ้ยแล้วพี่จะเอาแล้วตุ่มแล้วฉันจะเอาของอะไรมาขายดีล่ะ แล้วฉันจะเอามาทำตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยฉันจะเอาอะไรมาขายดีลองดูนะลองกลับไปดูสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้ว เพื่อนมันไม่ด่าเราลับหลังอะ เพื่อนมันไม่ว่าเราลับหลังอะ มันต้องเป็นสินค้าที่ดีถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าความหมายของดีเนี่ยอาจหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่า ก็ที่ใช้อยู่มันก็ดีนะแต่ตุ่มขอโฟกัส ลึกลงไปนิดนึงคือเป็นสินค้าที่ต้องมีนวัตกรรม สินค้าที่ต้องมีนวัตกรรมคือมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะโลกมันมีการเปลี่ยนไปทุกวันนะ โลกมันมีการเปลี่ยนไปทุกๆวันเพราะฉะนั้นแล้วสินค้าที่จะเอามา รองรับเรามันก็ต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย นะคะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยคือมันเป็นลักษณะเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะคะหลังจากนั้นนอกจากเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมแล้วนะคะสิ่งที่ตุ๋มอยากจะ คือสินค้านั้นนะคือใช้แล้วเห็นผล ใช้แล้วเนี่ย เห็นผลชัดไม่ใช่ว่าใช้ไปแล้วกินไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้เนี่ยคือเราก็เป็นข้อหนึ่งแล้วที่เราไม่ควรที่จะเอามาทำตลาดของเรานะคะขนาดเราใช้แล้วเราก็ยังไม่เห็นผลเลยเนาะส่วนอีกข้อหนึ่งสินค้าของเขาสินค้าตัวสินค้าเองเนี่ยสามารถบอกต่อตัวของเขาเองได้หรือเปล่า มันมีชื่อเสียงดีขนาดนั้นหรือเปล่า คนทานแล้วเนี่ยอยากจะซื้อซ้ำเหมือนคนที่ไปห้างสรรพสินค้าไปเอาซื้อมาม่าซ้ำไปซื้อพวกซันซิลบลีชโอโม่พวกนี้คือซื้อซ้ำเนี่ยเช่นเดียวกันนะคะเราสามารถสินค้าตัวนี้คือซื้อซ้ำเองได้ไหมและที่สำคัญนะคะ case study ต่างๆที่คนที่เอาสินค้านั้นไปใช้เนี่ย มีเยอะแค่ไหน ที่จะเป็นตัวการันตีให้เราได้ว่าโอ้มันน่าทำตลาดจริงๆเลยสินค้าตัวนี้ นะคะเนี่ยตุ่มขอฝากประมาณ 3-4 ข้อนี้อ๋อที่สำคัญที่สุดนะคะที่สำคัญที่สุดเลยสินค้าเนี่ยผลิตจากบริษัทอะไร ไม่ใช่บริษัทที่มีการมาคนอยู่ที่ข้างหลังบ้านเราหรือบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งคือเปิดแล้วก็เดี๋ยวก็ปิดหรือว่ามันไม่มีความมั่นคงไม่น่าเชื่อถือ นะคะอันนี้เนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆตุ่มเนี่ยรู้สึกคือตุ่มเนี่ยตัวเองนะคะคือภูมิใจมากๆที่ได้มีการทำตลาดบนโลกออนไลน์นะคะตัวตุ่มเองเนี่ยคือได้มีการทำตลาดบนโลกออนไลน์และรู้สึกภูมิใจมากๆกับผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองทำอยู่กับบริษัทที่ตัวเองทำอยู่นะคะคือผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมันมีนวัตกรรมอยู่แล้วตุ่มยกตัวอย่างของมากิพลัสละกันนะคะตัวมากิพลัสเนี่ยได้รับรางวัลเหรียญทองการันตีระดับโลกด้วยนะไม่ใช่ไก่กาหน้าบ้านเรานะ รางวัลการันตีเหรียญทองระดับโลกด้วยที่เขาการันตีเรามีรางวัลเนี่ยการันตีเราถึง6หรือ7รางวัลแล้วนะคะมีนิตยสาร PDR ที่ซึ่งเป็นวารสารการแพทย์ของสหรัฐอเมริกาที่รับรองว่าสามารถดูแลร่างกายเราได้เปรียบเสมือนเป็นยา ขนาดนั้นเลยนิตยสารมิมในทางด้านของเภสัชกรในประเทศไทยก็มีการลงในวารสารมิมด้วยเช่นเดียวกันไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริงเราไม่ได้ลงนิตยสารพวกนี้นะคะ และที่สำคัญมีเคสเยอะมากๆที่ตุ๋มได้มีโอกาสเนี่ยไปดูแลลูกค้าของตุ๋มเองนะคะมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยยิ่งมั่นใจมากๆที่ปลื้มมากๆเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะมีสินค้าออกมาใหม่ IG Berry ลูกค้าบอกว่าเพราะ Unilever เขาถึงกล้าลองสินค้าใหม่ เพราะชื่อเสียงของ Unilever ทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะโทรมาสั่งเราเองด้วย นี่แหละมันง่ายขนาดนี้มันดีขนาดนี้ นะคะและที่สำคัญเนี่ยบริษัทเตรียมรองรับในเรื่องของการตลาดให้ไว้ให้เราเรียบร้อยอันนี้นี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะควรจะเลือกสินค้าอะไรนะคะเอามาทำการตลาดใน อาชีพที่2ให้กับเราในการเป็นสำรองให้กับอาชีพเราหรืออาจจะเป็นอาชีพหลักในอนาคตของเราก็ได้เหมือนตัวตุ๋มเองก็คือเป็นอาชีพหลักแล้วซึ่งตุ๋มทำธุรกิจนี้เนี่ยมาเป็นระยะเวลา10กว่าปีแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย รู้สึกมั่นใจแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้เหตุการณ์ณเวลานี้ที่ตุ๋มทำ work from home อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระทบอะไรมันรู้สึกมันเป็นความสนุกด้วยซ้ำไปนะคะโอเค นะ ชายแตนมากินอินเดียนกินอินเดียนใช่ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะสี เน็ตใช้โทรศัพท์ใช้ได้แล้วใช่ไหมน้อง โทรศัพท์ใช้ได้แล้วเนาะ โอเคนะคะหลังจากนั้นนะคะอันนี้เนี่ยคือการตลาดบนโลกออนไลน์ตุ๋มบอกได้เลยนะในการถ้าเกิดเราจะทำตลาดบนโลกออนไลน์นะในช่วง 2-3 ปีนี้ ข้างหน้านี้ยังทำได้อยู่แต่ถ้าเกิดเลยจาก2หรือ3ปีนี้แล้วนะ มันช้าไปแล้ว มันช้าไปแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเวลานี้คือเวลาที่ดีที่สุดเวลานี้นี่คือเวลาที่แบบสุดยอดที่สุดแล้วทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้ให้เราหมดแล้วในการทำออนไลน์มันอยู่ที่แค่เราเนี่ยเปิดใจหรือเปล่ามันอยู่ที่แค่เราเนี่ยมองว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันยากไหม แต่ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่สนุก เป็นเรื่องที่มีความสุข เป็นเรื่องที่สามารถจะมีรายได้อีกทางให้กับครอบครัวเรา เป็นเรื่องที่เราสามารถบอกต่อคนอื่นๆได้อย่างไม่อายปาก เพราะบริษัทใหญ่มากสินค้าดีโคตรๆ ตรงมีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเรานะคะ ลองดูการที่เราเนี่ยจะเลือก ทำธุรกิจกับใครก็แล้วแต่ ทีมงานเจ๋งแค่ไหน ทีมงาน support เราได้ดีแค่ไหน ทีมงานสนับสนุนเราได้ดีแค่ไหน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เขาเอาใจใส่เราดีแค่ไหน ไม่ใช่ อ้าวก็เพิ่งสมัครด้วยกัน อ้าวก็เพิ่งไปเรียนรู้ด้วยกัน ฉันก็มีความรู้แค่นี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน นี่แหละสิ่งนี้สำคัญมากๆ เขาสามารถสอนเราได้หรือเปล่า หรือไม่ใช่เราไปเจอแม่ทีมบาง ไปเจอคนที่เป็น business coach บางคน โอ้ยแบบปรี๊ดมาเลยแบบโอ้โหจับต้องไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ ร่วมงานกันก็ไม่สนุกด้วยนะคะ คือก็เลยจะบอกว่าคือพวกเราทีมของพวกเราทีมของตุ๋มนะคะ พร้อมที่จะสนับสนุนทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ และตัวเองบอกได้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยคือถามว่าเป็นคนที่เก่งเรื่องของงานขายมาก่อนหรือเปล่าเปล่าเลยนะคะ แต่ตุ๋มเนี่ยอาศัยในเรื่องของการเรารู้อะไรเราก็บอกคนอื่น เรารู้อะไรเราก็บอกคนอื่นไป เรามีความรู้สิ่งใดเราก็บอกคนอื่น และทำตัวเองเนี่ยให้เป็นเจ้าของธุรกิจให้ได้ เรียนรู้ให้เยอะๆ เรียนรู้ให้เยอะๆ แล้วเราก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ เรามีที่ปรึกษาที่น่ารัก เรามีที่ปรึกษาที่ดี ลุยอย่างเดียวนะคะ โอเค หลังจากนั้น อ้าว แล้ว มันดีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ตุ๋มเชียร์ให้มีการขายออนไลน์ หรือเชียร์ให้มีการทำธุรกิจออนไลน์ ออนไลน์เนี่ยลงทุนน้อยที่สุดแล้ว ตุ๋มบอกให้ ธุรกิจออนไลน์เนี่ยลงทุนน้อยที่สุดแล้ว เราแค่ ใช้ดี ชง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 ชิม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 ให้เพื่อนๆได้เห็น เพราะว่าจริงๆแล้วนะ ตุ๋มบอกให้เพื่อนเราอ่ะ เขาอ่ะเชื่อในตัวเราเองอยู่แล้ว ว่าตัวเราอ่ะ คงไม่เอาสินค้าที่ อะไรไม่รู้ว่ามาแนะนำพวกเพื่อนๆ สินค้าอะไรก็ไม่รู้ว่ามาบอกเพื่อนๆน่ะ ถูกปะล่ะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือในหมู่เพื่อนฝูงนะ เขาก็จะรู้ว่าเราอ่ะจะเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับเพื่อนแน่นอน เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเอาแต่ของดีๆมาให้เพื่อนน่ะ มาแนะนำเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือมั่นใจได้แน่นอนว่าเราเนี่ยเอาของที่สุดยอดเนี่ยไปแนะนำเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายใครแน่นอน นะคะเราก็แค่ใช้สินค้าให้ตัวเองเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง ใช้กินสินค้าของเราให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วเราก็เอาตัวเราเองเนี่ยมาโชว์แล้วเราก็เอาตัวเราเองเนี่ยมานำเสนอให้คนอื่นๆได้เห็นว่าเนี่ยนะ เพราะผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้ดิฉันเนี่ยสวยขึ้นผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้เราสุขภาพดีขึ้นตัวตุ่มเองจากคนที่เคยเป็นภูมิแพ้อย่างหนักมากๆอย่างแบบโอ้โหหนักมากๆคือตาเนี่ยคือบวมเป็นลูกตำลึงเลยนะบวมเป็นลูกตำลึงเลยอะถ้าเกิดช่วงไหนที่อากาศเริ่มเปลี่ยนหน่อยนึงเนี่ยโอ้ยน้ำมูกน้ำไหล เลือดกำเดาเนี่ยไหลซึดๆเลยอะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกของเราเนี่ยมันบางแต่พอหลังจากที่ได้มาทานผลิตภัณฑ์เราเนี่ยโอ้โห นี่แหละเขาก็เลยบอกว่า ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดในชีวิตเราแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราบอกในสิ่งที่เราทำอยู่ เราเชียร์เพื่อนๆในสิ่งที่เราใช้อยู่ตัวเราเองนี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์ที่น่ารักที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องไปหาพรีเซนเตอร์ที่ไหนแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะเน่พี่เห็นแล้วน้องสีเนี่ยเอากลูต้ามามาร์กหน้าด้วยใช่ไหมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะตัวเรา อย่าคิดว่าตัวเรากำลังขาย ให้ตัวเราเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยกำลังเม้ามอยกับเพื่อนน่ะ กำลังแบ่งปันสิ่งดีๆกับเพื่อนน่ะ ทำไมอ่ะไอสิ่งที่มัน ชวนกันเสียเงินน่ะเรายังแอบ คนที่บ้านเราไปเสียได้เลยอ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆมันเป็นสิ่งที่นำเงินเข้าบ้านเรามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นทำให้สุขภาพคนในบ้านเราดีขึ้น แล้วทำไมเราจะไม่เม้ามอยกับเพื่อนบ้างเหรอถูกปะล่ะเรามีเรื่องที่เราเม้ามอยกับเพื่อนเยอะมากเลยวันนี้นะฉันเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าใหม่มานะไม่อยากจะบอกไปซื้อกางเกงใหม่มานะไม่อยากจะบอกนะตอนนี้เนี่ยเราเห็นนะทุเรียนเนี่ยลูกหนึ่งปาไป3 กิโลนะ 300-400 บาทอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องของการเม้ามอยกับเพื่อนแต่ เราเอาสิ่งดีๆไปให้เพื่อน เพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองมั่นใจในสินค้าที่เรากำลังทำอยู่แค่นี้นะก็ถือว่าเป็นการขายแล้ว แค่แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกับเพื่อนเรานี่แหละ นะคะอย่าไปคิดเยอะเนี่ยฉันจะต้องเอาสินค้าเนี่ยไปขายเพื่อนอย่าคิดเยอะคนคิดเยอะมันไม่ได้ทำอะไร คนคิดเยอะเนี่ยมัวแต่นั่งคิดอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรสักทีนึงแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปให้เพื่อนนะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยเบาหวานก็หายความดันก็หาย ภูมิแพ้ก็หาย ยิ่งหนักคนเป็นมะเร็งอ่ะบางคนก็หาย และก็หายกันเยอะมากๆแล้ว เรื่องดีๆนี้เราไม่อยากจะบอกคนอื่นหรอเราจะเก็บเงียบๆไหมอ่ะเราจะไม่บอกใครฉันไม่บอกใครไม่บอกใครเป็นอันขาดอย่างนั้นหรือเปล่าอย่าทำอย่างนั้นนะอย่างน้อย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการทำบุญนะคะมันเป็นเรื่องของการทำบุญบอกสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นนะ นะคะเรื่องอื่นๆเราทำกันตั้งเยอะแล้วบอกสิ่งที่ดีๆใครบอกสิ่งดีๆพรุ่งนี้ถูกหวยเอาปะล่ะ ใครวันนี้นะใครบอกสิ่งดีๆกับเพื่อนพรุ่งนี้ถูกหวย จัดไป นะคะโอเค และอีกอย่างหนึ่งนะหลังจากที่เรามีการใช้ผลิตภัณฑ์เราโชว์เพื่อนๆแล้วเราก็แค่บอกว่าถ้าเกิดมันดีนะเธอก็โทรมาหาฉันละกันถ้าเกิดเธอคิดว่าฉันไม่ได้ไปหลอกลวงเธอนะเธอก็โทรมา ฉันก็จะบอกเล่าสิ่งดีๆให้กับเธอนี่แหละ นี่คือเรื่องของแค่การขายนี่คือการทำอาชีพที่สองของเราเนี่ยเป็นการที่เราเล่าเรื่องดีๆให้กับพวกเพื่อนๆ เราทำหน้าที่แค่นี้เท่านั้นเอง เนาะ โอเคไหมโอเคไหมพอเคลียร์ในสิ่งที่ ตุ่มได้มีการเล่าให้ฟังนะคะตุ่มก็หวังว่านะคะตุ่มก็หวังว่าสิ่งที่ตุ่มได้มีการเล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ กับคนที่มองหาอาชีพที่สองไม่รู้จะทำอาชีพอะไรดีไม่รู้จะทำยังไงดีมองหาธุรกิจมองหาสินค้าที่จะขึ้นบนโลกออนไลน์เถอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังมองไม่ออกว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรดีจะขายอะไรดี เนี่ยโทรมา inbox มาหาตุ่มก็ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยว่ามันดียังไงนะคะเดี๋ยวจะสอนทุกเทคนิคให้ทุกคนได้รู้เลย นะคะ เนาะฝากเอาไว้ด้วยฝากเอาไว้ด้วยอย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวแต่สงสัยโลกมันเปลี่ยนไวสุดๆไวของความไวเลยอย่าคิดว่าอาชีพที่เราทำอยู่ณเวลานี้เนี่ยมันไม่สามารถปลดคือมันไม่สามารถที่จะหลอดเนี่ยมันไม่สามารถเสียได้ไม่มีทางนะคะถึงแม้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่มั่นคงสุดๆแต่อนาคตเราไม่รู้ หรอกร่างกายเราอาจจะเสื่อมสภาพก็ได้ ถูกไหมล่ะแต่เราสามารถทำธุรกิจที่เนี่ยเอาไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานเราได้ ครอบครัวเราจะได้มีความรู้สึกว่ามั่นคงมากๆนะคะถ้าเกิดต้องการให้ตุ่มมาเป็น supporter ให้แต่ละคนก็ทักทายกันมาได้นะโอเคสำหรับไลฟ์นี้นะคะตุ่มก็ขอจบแค่ประมาณนี้ละกันนะคะมีใครจะถาม ถูกต้องทักทายหน่อย ใช้ดีมากๆสินค้าใช้ทุกตัวน้องร้ายน้องร้ายแอบซื้อกำไลหินตุ้มหูหินทุกวันเลยอาจารย์คุณน้องจ๋า อ๋อแตนปูเสือรอตอนช่วงกี่ทุ่มนะน้องไลท์สี่ทุ่มใช่ไหม 4 ทุ่มนะ3 ทุ่มหรือ4 3 ทุ่ม3 ทุ่มปูเสือรอตอน3 ทุ่มนะคะน้องนำโชคกับน้องพารวยจะมาทำให้ทุกคนรวยรวยรวยในพรุ่งนี้ติดตามเพจของน้องไร้กันนะคะ I am happy นะคะแล้วก็ แตน นะคะ สี3 ทุ่มกว่าๆนะคะบอกทักทายมาแล้ว3 ทุ่มกว่าๆนะคะที่เพจอะไรบอกพี่ๆเขาด้วยนะน้อง พิมพ์มาในนี้ด้วยเดี๋ยว3 ทุ่มกว่าๆน้องพารวยกับน้องนำโชคนะคะจะมาบอก เลขเด็ดๆให้กับทุกๆให้พี่ๆทุกคนนะคะงวดก่อนหน้านู้นเฉียดไปจิ๊กเดียว3ตัวเกือบได้3ตัวตรงๆเลยนะคะโอเคสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะตุ่มขอจบในแค่เพียงแค่นี้ก็ฝากทุกคนเอาไว้นะคะ หาอะไรสำรองให้กับตัวเองไว้บ้างอย่างน้อยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าสวิตช์ไฟหลอดไฟของเราเนี่ยมันจบลงเป็นมันหายไปดวงหนึ่งเราก็ยังมีดวงสำรองให้กับครอบครัวเรานะคะอย่าให้ ครอบครัวเรารู้สึก ไม่มั่นคง อีกเลยนะคะโอเคสำหรับไลฟ์แค่สำหรับวันนี้ตุ่มขอจบแค่นี้นะคะแล้วเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะโอเคสวัสดีค่ะ